สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ buablink นะคะ และวายุวาตาค่ะ วันนี้นะคะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนหมีน้อยนะคะ
ทำไม
แม่จะเป็นคุณครูเอง
ทำไมแต่ไม่มีหมี
จริงด้วยลูกทำไมหนูไม่มีอ่ะ หมีหนูหายไปไหน ไปหาหมี ตอนนี้เนี่ยนะคะ ลูกของเราเนี่ยจะต้องอยู่บ้านเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อ๋อหมี
เพราะฉะนั้นโบก็จะแบบพยายามหากิจกรรมทำกับลูก แล้วก็พยายามจะสอดแทรกการสอนภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะคะ
มีหมี
เพราะฉะนั้นวันนี้บัวจะขอแชร์ทริคนะคะ ว่าบัวทำไงให้ลูกเนี่ยรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้
เย้ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ถูกต้องนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ อย่างข้อแรกนะคะโบก็จะพยายามพูดกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ พยายามพูดให้ได้มากที่สุดเลยให้มันเป็นเรื่องแบบเหมือนธรรมชาติอะไรเงี้ย อย่างเช่นว่าเช้านี้หนู Good morning มามีหรือยังคะ
กบมานิง
เก่งมาก แล้วถ้าหนูหิวอ่ะต้อง I am
แองกี้
เก่งสุดๆไปเลย หรือว่าอย่างตุ๊กตาที่เขาชอบแบบนี้นะคะ พี่ช้างภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย
อาลาเพน
elephant
มีทำน้ำภาษาอังกฤษยังไง
ครับ น้ำเหรอลูก water
แล้วขวด
bottle
อังกฤษยังไง
อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิทำไมหนูถามมามีอย่างเดียวหนูเป็นคนตอบมาเองเดี๋ยวก่อน
ภาษาอังกฤษยังไงมันมี
ตกลงว่าฉันเป็นคนเรียน
ภาษาอังกฤษยังไง
แม่เป็นนักเรียนไปแล้วตอนนี้
มือ
นี่เป็นครูฉันเป็นนักเรียน หรืออย่างข้อสองนะคะบุ๊กก็จะพยายามร้องเพลงกับเขานะคะหนึ่งสองสาม
One little, two little, three little basket, four little five little six little five,
little two little three little buses four little five little six little buses seven little eight
seven little eight little nine little basket,
little nine little buses ten little
ten little basket.
buses เก่งมาก
เพียอะไร
เดี๋ยวมามีจะถามดีกว่าว่ารถมีรถอะไรบ้าง รถเก๋ง
รถเก๋ง
ภาษาอังกฤษคือ รถพยาบาล
Ambulance.
โอ้ยเก่งมาก อีกอย่างหนึ่งนะคะที่บัวว่ามันดีมากๆเลยก็คือการเล่น flashcard นั่นเองค่ะ เมื่อก่อนให้พูดเป็นภาษาไทยตอนนี้เนี่ย up level ให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
กระต่ายเล่นเล่น
อืม
นี่รับ
อืม
นี่รับพี่โบพี่โบถ้า
Turtle
กอริลลา
ทำไมต้องโคอาล่าโคอาล่า
กอริลลา โคอาล่า
เออ และข้อสี่นะคะ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงค่ะ โดยที่ตอนนี้เนี่ยก็อยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่บัวก็จะพาลูกเนี่ยออกไปเดินในสวน แล้วก็ถามคำศัพท์ที่แบบท้องฟ้าก้อนหินดอกไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถามบ่อยๆค่ะ ให้เขาจำเข้าไปเลยนะคะ เรามาถึงอีกหนึ่งห้องเรียนแล้วนะคะ เป็น outdoor ค่ะ นี่พี่ยุ พี่ลิงหรือเปล่าคะ พี่ลิงภาษาอังกฤษอะไรคะ
Monkey.
แล้วท้องฟ้าล่ะลูก
ได้
Sky เอ้า ก็ต้องกลายเป็นตาตะบ้างสิลูก เดี๋ยวมามีจะ quiz ตาตะบ้างแล้วนะ ก้อนหินภาษาอังกฤษอะไรคะ ก้อนหิน
ว้าว
rock เก่งมาก แล้วใบไม้สีอะไร
อืม
green พี่ลิงชอบกินอะไรคะ
พี่ลิงกิน
กินอะไร
กินกล้วย
กินกล้วย กล้วยภาษาอังกฤษคือ
บานาน่า
เก่งมาก แล้วภาษาอังกฤษต้นไม้คืออะไร
ต้นไม้
ต้นไม้ <laughs> tree ลูก
ที่
ใช่ โอเคค่ะทุกคนเหนื่อยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวบัวจะให้น้องแฝดเนี่ยพักดื่มนมเป็นการเติมพลังกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะบัวก็ให้น้องเนี่ยดื่มตัวนี้เลยค่ะ nan gold เอช เอ สาม ที่มีส่วนผสมของโปรตีนที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรนี้เนี่ยนะคะเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ จากนักโภชนาการเด็กที่สวิตเซอร์แลนด์เลย มี ทู เอฟ แอล Oligosaccharide นอกจากนั้นยังมีโปรตีนที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Bifidus บี แอล จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ นอกจากนี้นะคะ แม่ของบัวก็บอกเสมอๆเลยค่ะ ว่าเด็กทานข้าวอาหารเนี่ยต้องหลากหลาย ครบห้าหมู่นะคะ อย่างเวลาน้องแฝดทานข้าวทีเนี่ยนะคะ บัวก็จะต้องจัดเต็มครบเซต ก็จะต้องมีข้าว มีแกงจืดใส่ผัก ใส่หมูสับ ใส่เนื้อโปรตีนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ แบบนี้ถึงจะครบเซต อร่อยไหมคะ Very good very good ไหม
Very good.
เออ
อร่อย
อือ
อร่อย
ค่ะ
อันนี้มันมีที่โบ
ฮะและนี่ก็คือทริคของบัวในการที่จะสอนน้องแฝดนะคะ ใครมีทริคเด็ดๆอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย